สวัสดีครับ เอฟ ซี ของอาจารย์สังคมสายทอง แฟนเพจโรงเรียนรักษาความปลอดภัยสายทอง และเครือข่ายโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดนะครับ วันนี้อาจารย์สังคมสายทองพามาอยู่ที่แปลงดาวเรืองจังหวัดบุรีรัมย์แปลงสาธิตอีกแห่งหนึ่งนะครับ แปลงนี้ปลูกได้ ยี่สิบห้า วันนะครับ ก็ปลูกหน้าฝนก็สวยงามครับ แปลงนี้นะครับก็บำรุงดูแลรักษาประมาณ สองหมื่น ต้นนะครับ รวมทั้งแปลงที่ไถทางด้านโน้นอีกนะครับ ที่จะเตรียมปลูกอีก สองหมื่น ต้นนะครับ ช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับ พอฝนตกแล้ว ก็จะทำให้การทำดินนี้ยากหน่อยนะครับ เราจะต้อง ไถทั้งสองรอบสามรอบเลยนะครับ ทั้งพรวนอีกเป็นสี่รอบเลยนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับ การดูแลบำรุงรักษานะครับ ภายในร่องน้ำนี้นะครับ จะต้องสะอาดอยู่เสมอ นะครับ ก็พยายามอย่าให้มีหญ้า แต่ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ หลายๆท่านนี้ ปล่อยปละละเลย มันก็อาจจะเกิดเชื้อรานะครับ แล้วก็ทำให้ โรคพืช มันมาได้นะครับ ช่วงนี้ ขนาด ยี่สิบห้า วันนะครับ บางทียังแตกดอกก็มีนะครับ ยี่สิบห้า วันแตกดอกก็มีนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์ ที่เราใช้ด้วยนะครับ อาจารย์สังคมสายทองใช้พันธุ์เอกะสองเก้าสองทัสนะครับ เห็นไหมครับ น้ำท่วมเลยครับ <laughs> ข้างๆแปลงน้ำท่วม ก็ใครสนใจที่จะปลูกดาวเรือง เพื่อการค้านะครับ อาจารย์สังคมสายทองยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก แปด เก้า แปด เก้า ห้า ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ ดาวเรืองเพื่อการค้า อาจารย์สังคมสายทองยินดีที่จะเป็นพี่เลี้ยงดูแลให้พร้อมกันกับ ตลาดของเราก็รับซื้อถึงหน้าสวนครับ และในช่วงนี้นะครับ หน้าฝนราคาก็ กำลังดีครับ พอไปพอมาได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้น แต่ถ้าหากท่านใดที่เป็นมือใหม่ๆนะครับ ที่อยากจะปลูกดาวเรืองช่วงนี้ก็ ต้องต้องคิดให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าโอกาสเสี่ยงมันก็มีสูงเหมือนกันนะครับ อย่างไรเสียโทรติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก แปด เก้า แปด เก้า ห้า ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ